วันละดาวพุทดเวปวละกี่ตากอที่เราพักเเลดาวพุเวทตัวใหญ่ยิ่งนเวทีก็สอเลยพพทีวีอาจายก็สอตะขาอาเวกุญลลอาก็สอนคูตเจจอีเเวดาเลยทักสินสรุปให้เบื้องหลังคลิปเสียงนายกแพทองทานคุยหุนเซงเกิดอะไรขึ้นเอาเวนี่ไม่เวดาอาสอบคู่โตเจเวดาเลยทักสินอ่ากตูเชลเลกิเวดาตากรตาโกลเล อยู่อกโกโคะเพทองทานกระตูนนี่หรอคุณนเพยอปูกยอเกะกลุ่มเกเร่เมือตะอเกะกลุ่มนี่หรอตั้งกซอนนี่เราคุยเรนได้ลมาหาแตนิ่นีเพลาทอคุยซอนุยขิกเทาิกชี้เย็บเพมึอนาคอโคหนารินเย่ชินนยันนีนี่ยหรอเอออปูกิเนี่ยเออปเนย็นที่่าเราหุณเซนเนี่ยไม่วา,า,านเลยเฮชเธอเตตะตปาดีทบุล นอเตเวดาทักษิณดอภูมิมื้อนี้หรือก็มีกอจี้เตชูเตชายอยู่กระโดกอมีกอจีละอะโคตาดอนี่ดอเพมหาตนิหรือบ่ที่ว่าเลยกว่าทักษิณเนี่ยเอาแวเฮปเปอร์ทอลีนอเตตานี่อัมยุตตะจังบาซันนากีดอนี่ละอะตาปูตาเตอามิอามิวะคลานิเดเจกสีเนี่ยบ่ได้ตะรีกายละนอเยชมนะเลยกว่าตนลองเยดอติ่งยาจีตางีตากลุนขาเนี่ยไม่เอาเลยกับมากาเจ้าเลยคลเลบําอยู่ปูตาเลยหุงเซเนี่ย อ่าไปเรคคอร์ดกลับไปได้ถ้าเกิดลือบลาบลาปลาเลยได้อ่าปะโตติฤทธิ์คือเรว่าได้ตามเมฆราถ้าโห่จ๋าเลยอยู่อะก๊กคู่เพชรทองทานอัวตุ้มมากหนออะคู่แต่ตอนนี้ตักอีกตักดูไข่นี่เดอะเวเพ็มบาหาดนี่อ่าคลาสสิกชินวัตรนี่เดอะเวอะเลปปลาท่อไว้ได้ดอกความบาดตักซ้อนี่อ๋อตักซ้อนี่กูเวได้จะจัดอีกเจอไว้ได้เลย อ่าตากลุดิตะเดเปตินยาตุลาปุกุนี่เดฮุนเซนอเวเมเวบลอทอเลอกัมโบเรียอโกปลอลอใบดาตากลุเลอเคาทงทานชินวัทอเวกะตุตาดออะวิยะกลุดอเพนนี่เดเทวนาตากลุตากลุนี่เดผัดทอพายืออะปะตอตูเวดาเลอโยอะซิยอควอเปกอลสันรัฐธรรมนูญฮีเวดาแพทงทานอะตากัมบาเลอกัมบาปะตึงกุเวดาอะตาผีตามาตะโจลอนี่หรอ tage wane phat paw yue akot ta do di pa kan do ta gi ta klu ta khai ni de thaksin chinawat a way di a mi way you a paw khu kha khai i de gai apa do lyanya a way mexico bda ko khu lolly a way help a phat paw da do kwam ba ta ko so a le ko weda exclusive talk no a donation tv a ta ko so pha maha de ni ni ho นอทัอสษิั้งตัวนี้ความมาตั้งซ้อนี้เด้อเอาเว้ซีกว่าเวด้าทักษิจิจาอีกตเตวด้าเลยพิธิกรถามว่ายังเป็นพี่น้องกับสมเด็จฮุนเซนหรือไม่ความมาทั้งซ้อนี้ีกว่าเวด้าทักษินชินวัตรเนี่ตเตวีด้าเลยขา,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 ขาน้ป่าปื้อป่าเวดดอสมเด็จฮุนเซนดีต่อด้ปุกิลิญาจิอาทักษินเตเชะกันดาจิเวด้าจ,จิจาอีกเคยเป็นตเตวดา เลือเคยเป็นเนี่ยเรื่องยาดูเหมหมอเทเวดา้าทำกับลูกผมขนาดนี้ผมถึงกับชอ็อกจนสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรหนอเอาไว้ในทักษิณจีเชเวดาว้าความมาตากระซ่นเทเวดา้าเรื่องยาในดูเหม่หมอหนอปป้าาแต่ละพื้นลเวบ้าชาตินากีอัตาหม,มาหอตาผูเพอปูกุยร้าะละตาผูกันลุยเนี่ยปว่วหนอมาเวลาปะตตืยยน้นเลื่องใหญ่นี่แต่เวลานนวาน้อกชาติเวาตาตูบ้านเนี่ยตาช็อก นอกจากผู้บ้าท่าตา้ากึ่ยดีเนี่ยเกิดมาจากีใจเลยพเลยวิบลนี้ทักษิณเนีเ่ยอาเวเตก็กกระโดดไว้ไดจ้จิตใจอีเตเวอันนกโกสตาพมือโกโคเพนทองทานเนี่ยตา้ากึ่ยไดกลุ่มอื่นนี้อาต้าเกิดกระตูต้าโดดตาโทบุลต้าตันีเนี่ยเนาะแพ้ฮุนเซนกระเตะโกต,ต้าโดซาพมือนี้ต้าตันีเนี่ยเตเวได้เลยอ,อ่าซาพมือเนี่ยอาตาเตะตาเลวตากระบ้านเลยเวไดันเลยโฮเทนเพื่ออเลรอิกาโรสบู ราคาบ้านเลยที่ราตาดเหวดหวดตะกาอเลิกเกไว้ได้สกับยาหนอเลอแพทองทานหนอฮุนเซนอับเบอร์เจอเอาเวมีไว้ได้ฮุนเซนอาจีเช่ตะกาิสกหวดตะกอินี่หนอแพนี่นี่แพทองทานเตเบบอาปาทักษิณเนี่ยเตวไดาเลยราคาบ้านเลยที่ราตัดเดาห้วดเลอโรสวูดโฮเทลเตวไดาดีต่อเนื้เกิดกระตุ้นกระตุ้นได้หนอฮุนเซนเลอาฟงอับปุนี่หรอเอออาะโคตรตัดตัวนี้เดอ เอาเวฮุเซนนี่หรอน้องฮุเซนนี่หรอเตรมได้เลยตากตุนตาแพทองทาหมอเวีวดตาโดแพทองทาตื่นไม่เลยเดินกันได้ไว้ได้เซนก็เตะตาดเอยูกับ้าเลเวนอเลที่เราไว้ตดเลที่โราไม่ได้ตาโดัวดเลอะโรสฟูดโฮเทลนี่หรอแพนนีค่ะนีเวีได้แพทองทานี่นเลยเลกเวสิโกเว้ได้อ่าเพนี่ดี่อภูมิางเว้นชยชัยไม่เว้ได้ตาดิดเดยเวกหลอคู่เลีย่มองน้องกไที่จะไม่ตาดดเดเวกดูรบา เลเวีสโกเวด้ามาริดสเงียมพงมิเวด้าที่กือโกก้าเวกลูกเลเวีสโกเวด้าดอพรมินเลอรสุริยเดตันการเกเวด้าปนุป้าบ้ามูบาดาเลบลอปูเนอแค่นี้เตเวดาเลปอลตากิเรกับลุยกาดีตอนงกันแรลกระตตะกูตัดอกฮุนเซนบ้านมุนาดอกฮุนเซนเตเวดาเลยแต่อดอกเต้าดอแพทองทานนี่หรอวินอดี้ทั้งสีเตเวด้าใจใจตพมื่อเลตวเวดาเลโรสบูดเลดที่ราตาดอกวด 啊胡斯在客時代流科達的那瑞的為那瑞胡斯在封官納蒂巴阿科達的呢佩尼卡里的ទេវ達勒薩普目達เต達勒普庫的那瑞ดี不怕把幾家勒達ศีទេវ達的ใจ我呢到巴庫了吧沒沒家的呢黑給口呃阿科達的呢佩尼尼ទេវ達過巴穆巴達勒婆威達爬普我氣品派的登諾เก里 แพปากีอัศกตคดีทักศิเตเวดะหรือฮูเซนี่ฟองขอเบดะลัสาพุมอะฟองปุหลอกอมยอเนะกระจาฟองนัมเบลอะนอกก็ดิเปดู่ตโกเปดู่มีเตรานี่ก็ป้ามีเวดะเลออ่าเปดู่อันนัมเบลเนาะบาสันนาคิโดเอาเวฟองขอเบดะหรือแพทองธานอะฟองนัมเบลลูลูเอออะคนตะดอนนี่เดตะรีตะกลูนี่เอาเวฮูเซนี่เทเวดะหรือซาฟองกเซคี นราวีเดเฮปาดีอีเตวนาเลซัมม wow. ีกัมมาบาสาสะนีโอทักศีเตเวดาจิจานีหนอทักศีเตเวดาลอคงเสนีอัมมีกัมมาบาอสระอเทเวดาบอหนอคุเสเตวดาลอสารัมมีกัมมาบาทาวิตราสุเซคิรเจโบนราวีอืมอะโคตะนราวีเดอเวทักศีเตกิเวดาจิจาอีซาติญยาบะเกลิกโอเนปราบฮาเวนอะตัมมีบาซาบา หนอตมีภาษาว่าอัมบังดุเลอะกะเตกะโตขะเวดาตาโปตาลอและกะริคคอร์ดกะเวดาตาภูมิมึ่งดกโอเตทารีนิโหเตเวตาสิ่งอย่ามาอ่อนกว่าพาเวดาตาปูย่อมาหนออุบรนี้ทักษิณนี่ดาเวเตกะดกเวดาตากีตักหลุนเด้อตะคลืออะภูมิมึ่งที่เราตาดอเอ่อกระตุนกว่าตาเราคงเจนบานนี้เตเวดาเอ่อเพเนียขานี่ดออุสิกดอตา กระตูตะกูลอต้บ JBC แล้วก็คิเบตาบิบูเกทอตาเพนเนียคานีหนเอเล JBC ตาชิโรต้าเดอรเอาเวลสู่กอกสู่คามโมรียาสง่โด,ดอ,าาอยู่เรืงอลกระตูอูตานี้เจวด้าหราืดิสเดตาพี่เชอร์สตะเกะแล้วก็คิาชาเชิดกินี้เมอเวดาสู้คีพูนีสู่ยีโรกิอัตาเวดาหนอเพนเนียคาเดอนาสู่ยาสู่หลอบ้าชาตินากีย ทั้งสิงเตีวดาบาซากกตากีแพตาตินีนีเลอรปูเวดาถังปานในปัตตุยีรโกอิต,ตาลีเลอคามโมเดียนคอที่เวดาเราปัตตุูร้านนี้ให้เชื่ออาเทาเวดาสึ่แล้วกว็เชิญที่นี่ต่อยืงละ่ะเตวเวดา เอาเนี sure Duke, uh ่ยแต่คือเล็บเพชรทองทาดอกคุณเซเตต้าดิบาหนอเกผ้าตะชุบาเจรเลต้าบีบูคิดคู่ระตาลีเลยไปนี่เอาก็แต่ประเพณีขานี้ทักษิณเทวดาตัสตาปิโรตาดุบมาเพณีนี่เนาะตัสปะปิโรตาดุบมาซาฟงอุเบดาฮวดตะขอเลอัตตาที่เราตัดกันทํามึดไหรซาฟงขอเลฮวดอุดิตาเตอเตบะนกอคุคุณเซนี่เนาะคุณเซเออเนี่ยน่ะโพกะไข่คุณมันนี่เกกอคู่ เราเวนาตาเกตเราโพมือแพนทองช้างแกก็คู่อคาคนแต่ตอนนี้เราพพแกก้คู่อย่าูพแกก้คู่ประกบบ้านดูลอประสาข้อามเมอร์เวนาหวดกกีเตว่าหุงเซนจ้าจะานี่นี่หรอเออวีบอนีทักษิณีนเดอรเวเตกันโดวเวดาจิจจาอีเนาะทักษิณเล่าต่ออีกว่าเขาถามกลับมาว่าจะให้ทําอย่างไรแพรเนี่ยคานิเดอเจวนดาหุนเซนนี่อาตา เตเตชอกระดาากี่ตาจีคพรเลือหดจีหลอนอเตวิด้าตากระบ้ามาจีจ่าหลอหุนเซนบอกว่าจะจะวได้ทักสินเนี่ยนกมือทราบมาดีหลอไม่มจนา่น่ๆขโคตัดราคาไหน้าเตว่าหุนเซนนี่นอสู้กกอสู้นี่กระบ้าสู้ยีรทอกียาตาแล้วที่เชก็เชื่อบ้านูข้อตแ่เตวด้าสู้กกอสู้เนี่ยบ้ากระตนตกตาวีบ้อนี่ปะกบบ้านหนึ่งหลอเลยีซ c อ่าตาโอ้พูนี่หลอ เอออาโคตะนั่นนี่ดุเมลือเทวดาตาเตตะกวดต้านหลอเอ่อฮุนเซนขอบโลลือฮัววีบลอนนี่เดเพเนี่ยคาหลีเนาะณัตุกวีตุยาตุกวีตุวีบลอนนี่เลยโยดกับปานี่เดี๋ยวเทวดาอู้ดออตอปตอบอเนาะเลือเอ่อต้ามากะต้ามันเหลือที่ธภาพนี่เดี๋ยวกับบ้าเอ่อสาโทเวตตาตอปตอบ้าตอปตอขอบโลลือกัมโบเดียนี่นะหน้าที่ในคาหลีอาโคตะเรากับบ้าสารัชโชไปได้เลยตาปิไว้ได้เอ่อตาคณคคหลอกเลที่ธภาพ เออวิบลอนี้เตเวด้เลยอ่าเมื่อฐานเหตุการณ์ถอนทหารเราปิดด่านอัตโนมัติทางนั้นก็หาว่าเราไม่รักษาสัญญาเหตุกครณ์ในเรื่อง캄บริอันนี่อัตราต่ำมือบางเนาะตั้งใจทักลุดตื้นไม่เนี่ยเราเวทีต่ำมือโยบาอืมอากุฎต้ตอนนี้ในเลื่องโยตุกับ้าเหนุกาคณ์ในเดี่องเตะว้ดาเลยเปิดเตหรือเปิดเตบ้าฮุนเซนหมอเปิดเตเลยเออนานี่ในทำนี้โปรเฟชชั่นอลบ้างเนาะคำนองว่าค่อนรอไม่เป็นมืออาชีพ ขอทำนองว่าเขาไม่เป็นมืออาชีพเอ่อตั้งให้ตั้งหลวมไว้นี้หรอเนาะเลอเปเลตเตบ้างเลอร์ฮูลเซนเนี่ยแต่ไม่โปรเฟชชั่นอลบ้าอคาโค่แต่ตอนนี้เจวีดาตาชูโม่เลอร์บ้าต์บ้าตประต้ากระตูกที่นี่เกตุเกท้าไวด้าตาฟุงเอินนี่ตาฝ่ายอินนี่ตาฟุงดูฝตาพรเลอร์ฮูลเซนอคาโค่อาวอนโนมบาออาโค่แต่ตอนนี้อ่าตั้งให้ตั้งหลวมเนี่ยเกตุท้าไวด้าเลอเอาไว้ก็รีคอร์ดกับไวด้าตาผมมือตาเตเพตาตันนี่ เอาไว้ในทักษิณมาเวตียเปียกวด้าจีจานี่หนอตาลิตากลุมเกษต่างชอนนี่เอเอาความยนอีเดอนี่ตอยเตียเปียกตัวนี้หรอนอตาเอีบูเจตเกสรบลอนีเดอโยอาตากรลืกกระทาบ้าขนาดโยไปกับเปรอเจีบุบลอนอีเดอโยเอ่อเตเวดาเลยคอณเซนเนมโปรเฟชชั่นอลบบไม่เป็นมืออาชีพบ้าขนาดตาเค้เราบาเที่จก่เจตตาลิตากลุมเออเอาคนตาตอนนี้ครอบครัเลืตาลิทีกานีบ้าบ้าเกิดเกสรตาตามือบ้า เลือหุ่นเซนอาโงอาคุ้นดอนี้นอกคือเตต้าดอกตาผมมือวิบลอรีคอร์ดกับตาผมมือก็ลื้อวิบลอนอีเดอะพลาหล่อเวด้าตาผมมือตากระลื้อสิผ่านี่หรอเออทักษิณให้ท่อปากพายกิงเวด้าเจจานี่วิบลอนี้เอาไว้เยียวรักกิเวด้าตังกีนทักงนล็อกปปูกวยเลยนยาเจีน่ทักษิณเตวดาเล่นยาอาตาเกโกขั้วขานี่ตาบีบูจเจอเกทอตาหลอกคาบเดียตัมบลอสิโกเตเว เพนคานิเดอร์เลยอยูนี่คิงโทเย,อยงอย่าลุยชีคือสี่สิบหกห้าสิบหกหกสิบหกคิชิคินี่เลยลาบุกคิชิคินี่เพนนคานิตาเตวดาตะเกกโกค่นเนาะตะเกกโกค่อาศัยตัวคันี้เพนนีนี่คัมบรี่นี่ดเดอร์เรอาเวเปอเปสอดไดชุดตชาเวได้อยู่จิจาอีเนาะคัมบรียนี่เตวดาเลยอยู่อาซูโยตไม่เอาเมืนอไนไม่ควงเมมหรโนแหล่เจนบ้า เตวด้าเลือดตะลเสียมเรียบโยูーー่ก่อด้เลยสยามเรียบเออปากก่อนได้เลยเสียมเรียบเนี่ยหรือเนาเสียมเรียบเอาวินี่แกอยู่อะต่าหรอคาโมเรียเตวด้าเจ้านี่เตวด้าเลยอยู่อปไรมีดูตะราเตวด้าเลยเสียมเรียบนี่ไม่เว้นด้อยู่อะต,ต่ตาหรอว่าอาคุตะเนี่ยเตวิด้าคบเพราเรื่องตั้งกันตัวที่นี่หนอะคาโมเรียเนี่ยคุยกับรุ่งตะวิด้าที่เนี่ยาที่นี่อยู่นี่ นอฟุนดลโลสวาตบเลลเปาะคู่บาเกเฮมมาออปาธิเกเฮมมาออปกอวาเทนดิรอเตียวปาขโมเดียกะเตยเฮอไปนาที่เนตตาปุยโซอยู่อ่าปต้อนเลดตึกเลดด้วยเอาว่ากุยไปได้ยูออมสอลาวอสูรไม่ได้กะเลดขโมเดียก้อนี่เพณีคณีทักษิณเดวราชตากเกโกคู่ลอนอตากเกโกคู่ลอดเพณีคณีทักษิณยะว่ากะดอหุงซีนเอออโกตตาดอหนี่เดมาบะบะ เวนาเพนเนียเสต้งกานเดเกเตโกหรเกตาษาคอปล์หือตั้งตัหลุดดีอีเกเทอตาโคเนี่ยดูทีโกกับบ้าเฮเลยนริเตรอวิบอเนี่เวน่าเพนเนีเสิมต้องเรเลือกเขมเดียก็ดูตาบีบูเจตเกทรลีนอนโยปาเลมอมุกลูเวกว่าที่าโฮเทกัจจ้าทอริสกัจจาปาชาตากลับผานรูกัจจาเอ่อเล้ามอุกลูเวกว่าแล้วเขมเบียที่วันอุบารลอนดูบา คนาะคาโมเดียลูตอลุมมันเดอลุด้วยกัญาป่าจะวเพนนีคันนี้ทักสณเทวด้เลยซาฟาวหอเลอรเอาเวดาอาฮุนซินเอาอู้เนาเพนนีคันี้ดูตาเตนโกตาดัสซามุงจวด้เนาะเออเตนโกตาัสามุ้อนได้าเตียวลุลุ่อ เออตาเตอตาเตอจะไม่วเนาะวิตาสูเทวินตาเลตาอัตเทอตโกตาโตาบมือบาษาะกิเตาเ้าเนี่ยอวตวิตาบไม่เตตาเราคูเสียมตาดิเลวิบรนี้เทวิาเตตาเาวินรนี่เดยโกไว้ได้คุกเลือนดุกจะลิอยู่ก็ตาเพนนกาทักสิเกโกคู่เลยตาโกไว้ได้อยู่อคืุกเลือนดุกตเตที่ลอดตาเนาะเลอเอเวดาเลยยูไอรูเนาะยูมนด้วยรูเพนนี่เดอกีเทนโาบาคาดอ อ่าตางตักหลัวเลยกับบ้าจะจะเลเลเรารู้สึกเลื้อที่กับป่านี่หรอวิบรองนี้ราสูงขอกันด่อนเลฮุงซินอู้ตําลักกระดกตาเตอหออยู่ป่าเอ่อหมอมุกลัวเวกว่าลาโอ้ละกัมโบเดียอะโกที่ตะพัดนี่หนอนะกับบ้าอู้ก่อนที่ซาเลยอยู่ป่าดุกลุดุติเมรีตังกันลาเมียนลาโอ้เลยอยู่ก่อนนี้หมออัดฟิวตําบ้าทํามาชูมาชาออเล็บว่ากัมโบเดียพุ่นหนอตางตักนี้ บับลูโคดาเลเดวรานูโกนิฟามินซีบานีทักสินเดวราบอเตวาลซาเตดาดอกคุนซีเนนูโกนิตาโยปัวอ่าดุกลุนโดจีจูปาติโกกอปอเลคัมโบเรียกอปเมตตรีบานีมื่อวาทอดดีนึงกะที่บาเดวราฟากะเชกวะกอปบอยูนอดอกขะมันดุดดีลาเลเจราตาเลอเวนกอนอปูวีบวานี่ตากะเมออยู่กอปบอทีดึซึเล เรปตูตอตอเวดาเพสีฮันุวิลลอตาลอผพาโดเลยคาร์โมเรียอัมบึกโลเวกวาอผพาโดนี่ตาก็เมยู่กับบอที่เรปตูเพนี่ป้าคือซิกอดอฮลิคอปเตอร์ที่หน้าอาคูไดตอนนี้นกบาจจิจาริเตเวดาเออสตาเตโอจานี่รู้หรออืมบ้านึงคคนอะไรเตเวตาป่าเลที่กอาตาโกตาเคเมตาเรลอาเรนดูเนตินโนตกาอาตาเรลุนี่หรอ โดทักสิเต,ตเกติเวดาสุเมญะตะเจเตเวนดาเลอ,เ,อเขาไม่ได้ทำลายเราเตเขาทำลายตัวเองเตเวดาเลฮุนเซนอัตาหุตาเกเพอปูกุอนี้อัตมมาฮาโกรปราบาซาฮุนเซนนี้อัมมาฮาโกลออนอกใจไดาเวอัศโลความน่าเชื่อถือไม่มีแล้วไม่มีใครครบแล้วต้นานโลต้านนันนี่ออนนีตุกุหรือล่าโดปวัาจะมาใส่ฮุนเซนเลสิกโกบา เพราะพูดด้วยก็ไ no ม่ร <hate persu> <ions> yeah. ู้จะถูกอาเทปหรือไม่หนอเตวีดาบ้ามีโอโคแตเลสซาท่อมือดีดอกคาสุญญานี้ตาเลสนากรกระตูดตะโกนไดดอกคงเซนนี้นบ้าบอลอนตาไม่อากาศรีดข้กันกลุ้นดอานี่หรอเออเอาเวนี่มีเว้าตาเรือเอาเวปะพลาท่อเว้ได้เนชั่นว่ามาตากงโซนี่หรอดอลากเตือนี่เด้อว่ามาตากงโซตีกว่ากี่เว้าทักสิจิตใจอีกดอกหนอเตวีาสาสท่อเลือดตาเรืแกงราวิลคี เขาค่ยนี cœur, 會會會 Means, ้ในกระตูนโกมาท่านหรอฮุนเซียทักสีนเตวัดาเลยไม่รู้จะคุยไปทําไมเนาะฟาบ้ากระตูนท่านหออมันรืเรียกมันรื้อกรูเลสตาทารินบ่าผมส่งข้อความไปอันเดียวเนาะตาเชื่อนี่ฮัมเมสิตาคาะเนาะตาเชื่อนี่ฮุนเซียเมสิตาตาเตวันจิตใจอีกเลยอยู่เลยอยู่กลอกอยู่ไม่ได้สิ่งที่ทําอย่างนี้เสียหายทั้งยูทั้งไอนะ แล้วก็ไม่ตอบอะไรอีกเลยฟาเชอนี่ฮูเซนอเมนี้เตเวตาเลนนัมมาและอาปูกีนัปลาลาตาพมื่อตาลุยนี่ดูเกโ่ตาฮากา่อเลนนาโดเลยาอาเบอร์จอ,อ,อเคละเคจอลออาเวกวอลเมซี่บาซานด์ดอร์สีนน่เซปราตาโนตมีงและบ้านนี่ลโอเออวิบล่อนี่เด่ทักสีเตกิวดาเลยยู่ดอคาบเบียก็ใครเนี่ยลือ อับตโตเลือกับบ้านดึกหลอดตาดูแต่เมธีก็เลยอกับบ้าวิกูหลอดสัเลือกับ้านดึกหลอดสับ้าเตว้ดาบ้านชนะกิดหลอดตาบ้านกีกูเกทหลอดตานี้เอ่อไม่ได้ที่เช่ยก็เชื่ตามบ้านกีกูตาลอดข้อแม่อาบตะตเลือกับบ้านดึกหลอดตาขาหลอดตานี้ตัวอุดีบ้าอุดาตาตามบ้านกีกูเลือกที่เช่ยก็เชื่อหรออ่ะคนนี้เตว้ดาเลยทุกอย่างยังอยู่ที่การพูดคุยแบบสันติได้ tak kale ke joni pegetu teku o le abu aku sini ni bo tak sokle without dependeni lo la ku ta doni de di so dei git te ni lo pe pu ku ni hu sen ni re lipa ku pe pe wa weda le i to pa no pu pa ki ga ko mi ko ji pe maha te di ni ta sit te tu lo ba นอเ,อเวเฮท่อปาปลาทัวเวาตาิตาก,กลุ่นที่ผ้าโดโากกนนดโดูเธอก็มีิกจีบาสันนากินอนีดยน้าตางตัวโดนดูตรานี้บา,ายี่หินี้เทตันไขเฮเดริีติก,กุ่นที่ผ้านี่ลอปลาปลาตุ้งยาชูปาเจอเทอยลอกับลึ